ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครึ่งปีแรก ควรจะใส่ใจเรื่องไหนจะได้ไม่เสียเวลา ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็โป๊ะแชะปังปุริเย่แน่นอน เชื่อพิมพ์เลยนะสำหรับลัคนาราศีที่ควรโฟกัสไปในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานเรื่องงานนั่นเองแหละ ได้แก่ลัคนาราศีตุลลัคนาราศีกันย์ลัคนาราศีกรกฎและลัคนาราศีมังกรสี่ลัคนาราศีที่ว่าเนี่ยนะถ้าคุณใส่ใจไปในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานแล้วก็ก้าวกระโดดระดับพรีเมียมแน่นอน บอกเลยนะว่าถ้าคุณน่ะเปิดใจเออเปิดทุกสิ่งทุกอย่างใส่ใจเรื่องการงานควรจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนช่วงนี้งานเยอะนะงานดกมากเลยงานจังหวะงานเนี่ยเขาเรียกว่าทำผลงานทำชื่อเสียงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวคุณยกระดับตัวเองขึ้นมาได้เลยพิมพ์บอกเลยนะว่าการงานช่วงครึ่งปีแรกคุณจะปังปุริเย่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากๆใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหางานโยกย้ายงานเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ปรับในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการงานทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความสำเร็จในช่วงหกเดือนแรกนี้เพราะฉะนั้นคุณควรใช้เวลาช่วงนี้สำหรับเรื่องงานเป็นพิเศษโฟกัสเรื่องนี้เลยเรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ครึ่งปีหลังค่อยว่ากันนะจ๊ะเพื่อน